ใช่หรอใช่
อ้าจะไปหน้าป้าแม่บ่
มามา เออจะไปป้าไอ้ไม่จ่อยก่อนเด้อ
สิไปบึ้นบึ้นบาดนี้โอ้ยลูกเขาจะขี่บึ้นบึ้นบาดนี้
เด้อ ขี่บึ้นๆนะไอ้พอบุญยังมา
บ่ง้อพ่อบุญแล้วบาดนี้
จะบอกว่าพอบุญพอดีพอตู้เข้ามาเอาก็ได้อยู่
<laughs>
แค่
สบายดีสวัสดีเด้อป้าลุงเอ้ย
ทำเอาก็ได้อยู่เนาะนางเนาะ ถ้ากับขี่ บายดีค่ะลูกบายดี
มัดดีเด้อแม่แพรนี่มันอยากมื่นแล้ว
เออไปหน้าไม่ตู้เฮานี่
โอ้ ตู้กับกระบึงกระบือ
บึ้งกระเบื้อสิอุ้มหลานไปหน้าได้นี่
บ่ให้หลานอยู่เฮือนแน่เดี๋ยวดิ
มาให้หลานอยู่เพื่อนแล้วยังจะคบมัน
เมืองไกลเอาลูกบ่
มันไก่เนาะ ไก่เนาะหล่ะเนาะ ไปเกลือไก่น้อยตัวเนาะหล่ะเนาะ
ป้า บึนบึ้นมาลูกบ่
บึ้นมาลูกเนาะ บึ้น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 เนาะลูกเนาะ
ไปหน้าป้าแม่ตีน่ะ
ไปหน้าปะแม่
ไปหาเฮ็ดบ่
เออ ไปหาเฮ็ดไปหาเฮ็ด อ่ะอ่ะอ่ะสบายดีไหมจ่อยสบายดีค่ะลูกสบายดีสบายดีจะไปหน้า
จ้าไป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  โอ้ตู้ติดรถแล้วคุณอะ
ไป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 ดูดูดูไปปะเนี่ย ดูไปปะเนี่ย ไอ้งงงงงได้ไหม
<laughs> อ้าวไปป้าแม่จอยเชยอันนี้
ไปปะไม่จ่อยเฉย
ตากพระคมใหญ่บ่แห้ง
เดี๋ยวงามไปตู้ถือ
ต้องห้ามหัว ผ่าแล้วสิ
เอาดึงเข้ามาแล้วนาง
เออเออ
ดึงเข้ามาใน ดึงใหญ่โห เอาโอ้ยโอ้ยโอ้ยสิพาร้านขึ้น
อ่าต
คือน้อยไม่ใช่หิน บอก
ไปหน้าปะแม่จอยบัดนี้
ไปนาปะแม่จ่อยไปนาน้ำคำเฮา ไปนาน้ำคำเฮา
<laughs>
หลานเนาะ
บึ้นบึ้นมาลูกบ่
บึ้นบึ้นเนาะ บึ้นบึ้น
ไปขี่กันยาแม่รถประตูเนาะ
งามแล้ว
โอ้ยพอน้ำมันตกนะฮะ โอ้มีตู้พาขึ้นรถอ่ะ <laughs>
ล้า
มา บาย
เอาไปบายจ่อยดิ ไปบายจ่อยดิ ไปบายไม่จ่อยครับคุณ
บาย
ไปนากันเด้อ ไปจ่อยไป ไปนากันเด้อไปจ่อยเด้อไปน้ำค่ำกันเด้อ
บาย
เอ้ยไปเลยอะไรนะ บึ้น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 นะ
ไปหน้าไม่ตู้เพื่อนละ
ไปบึ้นบึ้นนะ
อย่าขี่รถพี่น้องอะ แล้วพี่น้องจะชี้ย่างมาน้ำดังคนอีกแล้ว ขี่รถน้ำมีตู้ ไปหน้าก่อนจ้ะพี่น้องเอ้ยมานี่กันแล้วเนาะ มาพี่น้องเอ้ยย่างมาน้ำดังคน เมื่อยเลย
เออดาบลงเด้อ
ไม่ได้หายบ่เฮ้ย
เออ
ไม่ได้หายบ่
ว้าวจับไม้จับตุ๊จ้าตุ๊จ้าดิ จ้า
เฮ้ยเห็นรถอะมาปะกันรถเดี๋ยวนี้ เมื่อยได้กัน
เอ้ยง่วงหน้าง่วงหลังในนางเอ้ยนะ แล้วมันมาแม่วะ
นี่แม่แก้เพชรปวกมาทางน่ะ
เอ้าถามว่าแท้ แม่ดีนะ
อีดีนะ
ชื่อเอา ชื่อของใครนาง
แพงบ่ ถุงถุงหนึ่งสองห้าพัน
อะไร
อ้าว กับ กาแฟเติมแล้วน้องเลย
มาดู
ผักงามเนาะ
มาไม่เลย
เออ
เบิ่งเฮ็ดก่อน
อะไรยากสิหาชิปเลย
อืม อืม
นี่หากินกินกินขนาดนี้ต้นข้าวพี่พี่นมพี่เอา
แกงกินบะหนึ่งเนาะ
เออเอา
ใช่มาตาย
ให้มาขายลัง
สาวยังว่าสาว สาวย่อบ่หรือสาวยังวะ
เออ
สาวโย
เราเคยไล่มัน
น่ะเฮ็ดบวก
เราเฮ็ดเราเฮ็ดปกะลายถุงนึงเอาสองถุงนึง
เออ อืมมันก็มันก็ล่างสบายอยู่
แกงไหมเห็นว่าเจ้าอยาก
มันก็ล่างสบายอยู่มันได้น้อยปานใด
คนจะมาขายเนาะ
ขายได้น่ะน้อยๆนึง
ในตู้เราไม่ได้แล้วมะ
ง่ายเติบ
หลอกง่ายอยู่
แกงไหมเจ้าอยาก
โอ้เห็ดปวกมันออกแล้วบาทนี่นะ
นะไม่ใช่
แหมยังใส่ได้ป่ะ
น้ำมันได้นะไปเถาควรอันนี้เห็ดปวกตีนยาวออกแล้ว
เฮ้ย
เอ้ยล่ะ
แม่มาปะกันจุมือไอ้เจ้านี่
มาปะกันเนาะนางเนาะ
เมื่อยได้กัน
มาขี่รถแถวนะอืมมาตู้เขาแต่ลูก
ฮะ
อืมอืมอืมละฮะ
บ่กินเด้อตัวนี้เด้อลูกเด้อ
ตัวนี้บอกกินมันหวาน
ใช่กินตัวตัวนั้นทีอ่ะแกะเออแกะตัวนั้น
อืมแก้ตัวนี้ถ้าจะกินจะแก้ตัวนี้เนาะ
เออแกะตัวนั้น
เอาแก้ตัวนี้อ่ะกินตัวนี้อ่ะอ่ะ
เอ
อ่ะอ่ะปั่นเชียร์พ่อมาอ่ะกินน้ำกันอ่ะลูกอ่ะ
อ อ่ะป้อนเซียวอยู่ค่ะ
อ่ะป้อนเชียร์ไปเอาไปป้อนเชียร์ไปอ่ะ เอาเชียร์จนเข่าเออเออ
น้องเมื่อไข่เต็มกระตานึง
อืมง่ายแท้เนาะ
มานั่งแกล้งมาแล้ว
อืม แม่มึงว่าบ่ไล่ล่ะเอ้ยโทรใหม่แม่นาง
โทรยังอีก
อันนี้ก็เต็มกระยังที่ดอก
อัน
อ่ะเอาปลาเผยว่าบ่มีแล้วอ่ะ
นั่นแหละคำได้แล้วก็เห็นคนแล้ววันนี้นะเห็นคนได้แล้ววันนี้นะ
อืม อืม
บ้านนี่เนาะหมดได้เลย
อืมอืมแม่แม่ด้วยแกต้องกินเอา
เอ๊
โทรศัพท์เอามาสาก
ต้องกินเลยล่ะอืม
ะแต่
บ้านไปแล้ว
อืม
กินได้ไหมลูก
จะได้จังโทรแล้วจ้ะ
เพิ่นมีหมู่อะ
มีหมูอะไร
มาหน้าน่ะอยากมาแล้วเพิ่น
มีหมูแหละ
อยู่เฮือนอยู่กับแม่สองคนเนาะ
อืมดอกบืนแต่บนนอนฉลาดเนี่ย
เนาะ
บอกอยู่
อี
อย่าลืมนะ
แม่ม
<laughs> กินละเออ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิโทรบอกเสาละเนี่ยว่าละเมื่อหา
อ่าผมยาวเลยข้างหลังนี่ก็
อืม อืมเอาเด้อ
ย่างนะแม่ลูก
แล้วกินละอืม
ย่างนะแม่สูงกว่าหมู่อะบ่ย่างเจ้านะ
อืมเฮ้
หาย่อยทำนี่ละ
ถึงก็เชียร์ต้นเข่ามาย่างสิ
จักน้อยจักน้อยนะล่ะ
อืม เมื่อเดือนนี้เนาะ
อืม
เมื่อเดือนนี้
ย่างนะข้าเดียวแหละ
แกะแกะเลยสิ
เออตอน
แพงดิแม่
นั่นก็
แพงได้สูจะสิบพันมันแล้ว
อีหยังนะ
มีนาสอน
บุญ
เมื่อวานนี่ขายสามสิบแล้ววะ
ย่างชองชองโยกเนาะมีนะ
เออ
ถ้าก็ยังย่างหลายเนาะ
มื้อนี้สห้าแล้ววะ
อืมแพงแล้ว
อืม
อ่ะเจ้าเจ้าเจ้าห้า
สองถุงนี่หาอันนั้น
ห้าสิบ
หาสิบ
ทองทองนี่ห้าสิบ
เอาไปแกงนะแม่จะอยากกะ
เอาแกงก็จะแกงเนาะนาง เออให้เป็นทง
เอาไปเป็นถุง
เงินอีย่อน่ะอึบจัง
ไปช่วยชื่อมึงมาเนี่ยละหลายอยู่ถุงนะห้าสิบนะ
จังหมด อืม
หลายอยู่อันอันเขาจะเอามาขายนะ
อืม กินอะไรกินอืม อืม
อ้าวบ่ปานใดเฮาเฮ็ดปวกอันสมตีนตุ้ยๆเตี้ยๆนะ
อืม
บ่มีฮอทดอกนะกันมักว่าซั่นนะ
ปวกไงอันนี้ปวกพริกมัน
อืม อืม
เฮ็ดเฮ็ดตีนดอกยาวๆนี่
ดอกเงา
พวกที่มันดอกมันพามจะได้อย่างเงาเนี่ยทำดอกมันโคกกับจิ๊กชันนี่อีกแล้ว
มันยาว
เออเราจักหม่องว่าแน่นะ
เอ้าใช่ลูก ใช่มานะ
อืมอืม ให้มาดิลูก
นายลงไหมลูกผูกข้างหลังพุ่นน่ะ
ข้างหลังก่อนนะบอก
แม่ซิโยเราจักหม่องมันเฮ็ดหยังก็บ่เห็นบ่เราเอามานะ
อืมแล้วจักเบิดเนี่ย
บ่แม่นแม่ใช่โยได้
อาย่ออะพ่
บ่แม่นย่อนั่นได้
อย่ออยู่
มุงกันของเขาป้อมพุ่นได้
เอออันนั้น
เออ
สาวยังมีสาวยังอีกสาวย่อได้สาวยังอีก
เออนั่นแหละหน้านั่น กันนอนหน้าล่าแหละเฮ็ดบวกอ่ะ
เอาจ้ะ
นี่นะ
อืม
ลูกไปแถวนั่นบ่
อืม
อืม
คือสิแม่น
แถวย่อย่อนะเออ
อืม
บ่แม่นสาวย่อได้จักจักสาวหยัง
ฮะ
โมเมนอียออีนะ
คล้ายๆกันแหละกับสาวย่อนะ
อีหยัง
หน้าตาแล้วนะ
อีหยังก็ เมียบักแถวเนี่ยนะ
ลูกแล้วก็ซ้ำนี่จ้ะ น้อยกว่านี้น้อยน้อยกว่ามีหน้านี่นะ
อีหยังกูอียงอียงบ่
อืมยุ่ง
อืม
อียง
อีหยัง
อืมสาวยุ่งอะนะ
อียงโอ้ยกระไพบุตรเวียปังวัชโนเนาะเนี่ยแต่เช้านี่ได้ละบ่ได้เป็นนี่
ฮะ เน่น่ะ
เท่าหานางจะมาพอชื่อว่าชนะเดียวเนาะ
วันนี้
อืม
นี่ฉันนี่ละสหะ
อืมไม่ได้ไม่ได้หลาย
เราของเดียวเขาขายเนาะ
น้องเอ้ยป้อนขนมน้องป้อนขนมน่ะ
อืม อืมอืม
ดอกน้อยดอกใหญ่ปนกัน
แม่เพื่อนป้อนนะ
อืมกินกินดอกกินเออ
เฮ็ดปวกมันห่วยบ่
อืม
ถ้าซื้อเช้าในสามสิบอันนั้น
ที่ปลูกข้าม ขามชิบบักหลายเนาะ
เอาเข่ากับแม่น
อืม
มันเท่าก็มีได้สามสิบก็มี
อืม อืม อืมกินกินกินอืม
นี่มันมีตู้อยากแกงล่ะ
อืมแกงอยู่ได้จังแกงอ้าถอกถิ่มหม้อนี่
เนี่ยลูกนี่ขนมบ่ เจ้ ยเฮ้ยมียังไงนี่
ถอกนมถิ่มหม้อนี่
มาแล้วมีตู้งกซ้ายงกขวาบ่
เพิ่งมา
อืมงอกใช่งอกขัวหาแม่วะ
โทรหา
เออไงไง
โทรหาสาวผ้าดิ สาวผ้าว่าให้ปวก
เพื่อนเพื่อนอ้าแต่เพื่อนกับผู้เอาขนมใส่หูใส่ปากแล้ววะ
อืมกินหรอกินอ่ะอืมกินหรอ อืมกินหรออืมอืม
เพื่อนก็ยิ้มเพื่อนย่างอะไร
อืมอืมกินหรอกิน
เนี่ยเข่าหู
เพื่อนนะ
เอาเข้าปากกันมาลูก
เพื่อนก็ได้เพื่อนเพื่อนก็ได้เพื่อนก็ได้อันปีปลายแล้วอะ
อืม อืมอืม
นางไปท่านนะบ่
เชื่อเชื่อ
ไหลแล้วนะอืมเชื่อ
นาง
บ่ลูก
อืม
ว้าย
อย่าเฮ็ด
หันหลังใส่เพื่อนบ่หันหน้า
นี่ก็เดือนหนึ่งสองเดือนแล้วเนาะอันนี้กำลัง
นายนะแม่ล่ะ ป้อนอยู่ให้เพื่อนในให้เพื่อนในขนมนะ
กินใส่ปากนี่
อืม
เอาให้เพื่อนแน่ลูก
อืม
ให้เพื่อนดีกว่าดู
ใช่ให้คำแน่จ้ะ
เพื่อนไหม ไปทำเออทำไป
ฮะฮะ
อืม
สิไปหาแล้วป่าน
ใช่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 ไปหาบ่นะ
แล้วมาหา
หาไอ้ข้ามบ่ดูนะ
ไปหาเพื่อน
อืมอืม
ไปสิโดมปองแล้วสิโดมปอง
พูดได้ลูกหลานไหม
ลงป้องลงป้อง
แล้วลูก
ให้ขนมให้ไอ้คำนั่น
เออเอามาแล้วมั้ง
ฮะ
เละให้รถเออเออ
ฮะ
อืมโอ้
เอ้า
ไม่ให้กันเด้อให้เด้อ
กินบ่ใส่ปากแล้ว
กันเลย
ใส่ปากแล้วเนี่ย
เอ้า
กินวางได้อายบ่เอา
เฮ็ดนั่นก็ลูกนะแม่มึงเด้อแม่
อายบ่เอาอายบ่เอา
โอ้แต่หาย
เออให้
ให้ได้ให้
แล้วบัดนี้
บ่นะ
ได้ขมเอาให้ได้
เอ้าเอ้า
อ้าวให้ได้
เอ้าบัดนี้
โอ้ลูกเสือครับ
ว้า เออ
ลูกเสือบุญซ้ำคำว่าให้กับเมียก็ยังขนมกินน่าจะยังกันเลยได้จ้ะหากินแล้วได้เสือบุญไม่ได้ว่าเอ้ได้ล่ะ
ไข่ผ้าไอ้ท้องอยากให้แต่เขาให้กัน
เอาชื่อมาตอนนี้ ให้กันได้ทำจะกินทำให้กันชื่อมา ลูกเสือเอ้ย
เดี๋ยวนี้เราไม่ได้ให้กันเดี๋ยว
เอาเรา
เอาบ่ให้เรากิน
ดีเพราะเรามีว่าขนม
บ่ได้ให้บ่ได้กิน
กาไม่ดู
กิน
บ่ได้กินซ้ำบ่
ไม่ได้กินกำน้าให้นี่จักบักทุเรียนจักบักยังละเอามาบุ่มลืมลืมมาอืม
เออ
เม่นบ่ยังเฮยน่ะมันแนมมันแนมมันแนมอยู่เฮยนะ
จักเอาหยัง
ปีกายนี่อ้วนมาฉันป้าจอยให้กันนี่จักด้วยแบบว่ากินบักทุเรียน ให้บ่ให้อยู่ได้นี่วะ
ให้จักยังมันยังมันชื่อมาแล้ว
เอายังให้ไอ้คำนะลูก
อีด่ามันเป็นเลียบวกตู้
เอายังให้ไอ้คำนะ เอายังเอาขนมมาให้ไอ้คำ
ใช่ขนมให้คำนะ
ใช้ขนมไอ้คำไปลูก
ให้คำไหมลูกไป
ให้ไอ้คำไปน่ะนมทั้งหลังน่ะ
นี่ดุมทางหลังไงคำไปลูกไปนี่ไปนี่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 ดู
นั่นน่ะน่ะน่ะให้ไอ้
เอิ้น
เอาให้เราไป
คำไป
คำไป
ลูกไป
คำเอ้ยถามเอิ้นคำไปอู้คำ
พูดพูดไอ้คำพูดไอ้คำพูด พูดนั่นก็อ๋อ
โอ้โหนั่นย่างเลยเด้
เอาลูกหลานใช้ปากบ่
อืม
เอาอย่ามัน
นะ
อืม
ใช้ใช้ขนมจานพูดพูดน้ำถงพูดเอามาไป
นี่
ใช้ปากมั้ยเอ้ย
ตัวคือกันแน่นี่กัน
ดินเนาะ ดินเนาะตกตกตกกันน้องเนาะ
เอ้ย
อืม
ตกกันเนาะ เอาบ่ได้บัตรโทรไปว่าได้อยู่
อืมได้แกแบบแม่เดียวแล้วว่ะเก่ง
เดี๋ยวว่าให้ไปเนาะ
อ้อกินแม่เดียวนึงแล้วว่ะ
อืม
พังเมืองอีผ้ามา
กันไปทางนี้
พังเมืองเคยพา
บนกันหาบ้านออกคูโพน ไปได้ยังน้อยอยู่เขามาคนคือคนมาเอามือหนีบ่อื่นน่ะไปฉลามได้อยู่น้ำปลาย่างกันเฮาเออน้ำหนีออกบ่ได้ไผเอ้ยน่ะออก
<laughs>
อืม
บ่ได้ไผ
ออกเบิดตินะอืม
มาละ อือ
บนเงาเฮนั่นเฮาซับลงไม้กับเจ้านี่ล่ะออกว่า
ไล่ดูลูกไล่ดู ไล่ดูหมาจอยนี่ดู
ว่าอยู่เฮ็ดปวกดอกยาวนี่นั่น
ขอกล้าเลย
อันว่าน้ำอันน้ำเขา
เฮามาชองมันอยู่เฮาหาบ่ได้พูดเฮาเบิ่ง
ตัวนี่ ใบกุดเบิ่งเนาะตัวผู้ลูกรูอยู่จัง
เอาบ่ได้พูด แล้วก็ไผอะไร
โอ้ยจะบาปวดปวด
เอ้า
เอาก็ว่าพูดไปนะ
เม
รับตาไปเก้ยรับตาไปเห็นใช่ปะ
มันยังลูก เอาเอาเอามันยังชูเพื่อนน่ะชู
เห็นเห็นเพื่อน
ดึงเพื่อนได้ดึงเพื่อนได้
รับรับตาไปเห็นเนาะ
เด้บอกเลย
เนี่ยเอ้ยไม่
ใช้
ใช้ด้วยใช้ใช้ไม่
น่าเลย
มันยังมันยังลูก
ได้ไปใช้ด้วยมันไม่ไปใช้
มาใส่มา มาลงมา
อ่ะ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 ไปเถอะไปอ่ะ
โอ้ยอันนี้
ให้ละอุ้มแน่
ไปใช้ลูกไปใช้นี่
อ่ะทิมนะทิมของเอ้
ให้ละอุ้มแน่
เจ้าจะไปใช้ลูกนี่
ยหน้าเลย ของเอ้ยหน้าจะแตกแล้วนี่ของเอ้ยหน้านี่
เอาไปดิว่ะ ก็มีคนน้อยมานำนี่ว่ะ
ยังยังยัง
อยากขี่รถได้
เอายังเอายังลูก
ยังยังไปแล้วแบบ
เดี๋ยวนี้นะ
ใช้ใช้ขี่รถนะ
บ่ได้ง้อพ่อบุญเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้นะ
ใช้รถนะ ใช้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 รถนะ
เอ้ย
รถที่ห้างประตูทำรถตี
ใช้ใช้สิไปทางไหนบ่นี่
อ่ะ
ใช้สิไปทางไหนนี่
รถที่ห้างประตูมาเลย
อ่ะ เอิ้นไก่บ่เป็ดอาบบ่
มันไก่ไก่กุ๊ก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 มาแล้วพุ่นอะ
ใช้ลูก
อืม
ใช้ใช้ไอ้คำนะไปไหน
เพื่อนแน่ให้เพื่อนแน่
เพื่อนบริชนกลับโดน
<laughs>
เพื่อนบริชนกลับเดี๋ยวได้เนาะ
มาลูกอันนี้มาเจียมันนี่เอาขนมพอ
เมื่อก็เริ่มป้าเขาติดไปไปตลาดได้หน่อไม้ป้าสิเอาได้ส่ง
<laughs> เอ๊ ได้หลายว่าได้หลายว่าลาซื้อเฮ็ดปวกนะ เออ ใช่ดอก ใช่ เยอะเย็นได้มานานเย็นจุ้ยๆ เย็นจุ้ยๆ เจ็บเอ้ย เจ็บเอ้ยเจ็บป่ะ
ใช่บอก
ใช้เขียวจ้ะนะ นี่ใครข้างล่างวะ
นี่ใช่หางมา
คนนี้ก็ ออกออกคู่กันแน่นี่ ได้สี่เหลี่ยมแล้ว
อืม
อย่างเงี้ยได้ลูกเด้อ
ทางเธอยังบ่ออก
เจ้าอย่างเงี้ยเด้อ ดีดน้ำกันเด้อ
เบิ้งนี่นะกดนี่กดนี่
เฮ้ย
ใช่นะ ฮะ
ฮะ
เอาของตัวนึง เอาของตัวนึง
เบิ่งแมวของดิดเจ้า
เงินเสียไปเลย เสียก็ยังหน่อยยังใจเนี่ย
ฮะ ใช้ได้อะไรยังหน่อยก็หักบ่ได้ใส่ให้เพิ่น
โอ้ย มันขี่หักแล้วอันนี้
เออปะอ่ะตั้งลูกตั้งแม่นนะแม่ตั้งแม่นนะแม่ ตั้งให้ก็หน้ามึงหาตั้งให้ก็หน้ามึงอยู่หาจะตั้งได้บ่
โอ้สูง
ช่องมึงยังนะ
เอาไป
เอาไปให้ก็หน้าบ่ ขอบใจเด้อชิดอกมีนะ
ได้เด้อ
โอ้ไม่ชื่อนี่อ่ะ
หมูแซ่บบ่ต้นข้าว
วิ่ง นักนะ
ใช้ดอก ใช้ไก่นะ ตกนะตกนะมึงเนี่ยไก่โจรนะไก่โจรนะเอาอย่าลงไหมแม่น่ะไล่ไปลูกไป
นี่นี่นี่
เชียว
มาเลยมามามา
เชียว
มามามา มาพี่มา
ไล่ไปลูกไป
นี่วาสนะ
ได้ต้องเขา กัดหัวเลย กัดหัวจีดาไป
ตกแล้วลูก อ่าเต้นบ่
อืม
เบิ่งตกได้เต้นนะม่วนบ่ละวาวลิติตานะ ม่วนบ่ลูก
เอา
ฮะ
ใส่เฮียใส่ละเฮีย
ฮู้พุ่นน่ะไปตู้จูงวยเมียพุ่นน่ะ งวยมีเจ้าเจ้าน่ะ ฮู้ ไล่ไล่ไล่ไก่บ่นะฮู้นะ เซอร์จะได้เฮ้ย
ห้องชิงัวโม่เหรอ
เซอร์เดี๋ยวดอก กุ๊ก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 
อืมอืม ก้นจะกันเหียง
กุ๊ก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  ตกอ่ะ
ยังดีนะกว่านี่
เฮ้อ
เออเออเออ
ตกตีอ่ะ
ไปดินน้ำเพื่อนคนน่ะเออเพื่อนมาดินน้ำไป
อ้าว นั่งขาฉัน
ไป เออเพื่อนมาดินน้ำไปนี่นี่นี่
อุ้ยอุ้ยเต็ดลูก
เออ เอา
ที่ยับมาตรงกลางพี่เด้อ
มึง ตัวสิเอาดินคนเดียวมา อืมหีน้ำกันเลย อืม
แม่จ๋า
อืม
เออตั้งแม่ลูกตั้งให้ให้ให้เพื่อนมึงเนาะหาตั้งได้บ่ อีหล่าตั้งมึงรู้ลูก วางไว้วางไว้
นั่งน้ำกันน้ำนี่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 ตั้งตั้ง
ใช่
นี่ นี่มา น่า ใส่กระปาก
อ้าวอย่าตีฉัน
ว่าตีวาสนาอยู่
ตีนบีเอ็มกะหอดมือเลยเหรอ
นี่บ่
อืมเดี๋ยวนี้มันหอดตีนเนาะ
ให้เพื่อนดิดน้ำแน่ จะเอาเบิดว่า
ดีใจ
ดินน้ำแน่ลูกล่ะ
ให้หมูนี่น้ำแน่
ไอ้อูดินน้ำแน่ลูก
อยู่เพื่อนมาอยากมาหน้าเนี่ยค่ะ
อืม คนเก่ง คนเก่ง
โอ้ บักขาไว้
ไพ่สีทึกใจเอื้อย
มาปาดเลย
บ่บ่ใส่เอื้อยเลยลูก
แม่
ไผผ่าน่ะ
แม่แม่แม่ร้านอยากกินน้ำนะแม่ แน่
อ่าแน่มาเดียว
นายตู้กิน
เอาแบบกันแน่มาเดียว
อยากไปลำตู้แล้วไป
เอา
มาเบิ่งแม่มีไผเบิ่ง
อยากมาตู้อะไรติ
จบทีหลังที่แล้วอ่ะ
ตะกี้ไม่ได้อยากให้อุ้มนะตะกี้ละ
ตู้จบทีหลัง อ่ะลูกอ่ะ อ่ะลูกอ่ะ
แน่เพิ่นว่า
อืม
เห็นมันดูกินน้ำ
อยากบุญบ่ ก้อนก้อนเชียวกินก้อนดูเอาเอาอยากลงอ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะลูกอ่ะ
เออเอาเอากินกิน
โอ้อ่ะกินกิน
ไปหาข้ามบ่
อ่ะลองพี่ลองเพลงฟังก่อน
<laughs> อ่ะเต้นนะแม่ติ
ทีหลังไปแล้วจะทำมาตู้จบทีหลังไปแล้ว ทีหลังรวดใช่ได้
ติดตู้วะเดี๋ยวนี้นะติดตู้แล้วเดี๋ยวเนาะ
ตีตู้ได้ ตีตู้ได้ เห็นมากว่าเจ้าห่านห่าน
อี
บอกตีตู้
เอ้ย ติดตู้แล้วไม่จ้อยสบายแล้วบัดนี้
อะไรยากก็ตีนางว่านางเชียร์ต้นเข่าได้หน่อยนางเนาะ อือกินเที่ยวต้นเข่าเขาได้หน่อยนางเนาะ ใช้ดูหลังใช้
ให้เพิ่นลงเหยียบรถแม่เพิ่นเหยียบรถ
เอาเหยียบให้มูมีเขาเกิดพวกละ
เกือบก็มีอยู่ยาหรอกเดี๋ยวจังนั่งเอา
นั่งลงนั่งลง ละตีเจ้าเหยียบขี้ดินลูกละอีแม่ ฮ่าฮ่าฮ่า
เอาลงไม่เสียหาย
ฮ่าฮ่าฮ่าลูกละฮ่า คนหน้าคนหลังว่าคนหลังว่าสนุก
ให้ให้เพิ่นให้เพิ่นแย่ๆรถ
คนหลังว่าสนุกว่าไปหน้าลูกละ
<laughs> เพิ่นดีใจขึ้นจัง
อ่ะอีลำเลี้ยมือลูกกูลื้ออีลำลื้อ
เบิ่ง
เสืองามแท้
เสืองามแท้ค่ะ
อ่ะยืนนี่ดิยืนนี่ดิ
ยืนดีๆลูกหลานยืนดีชื่อลูก ไปไปไป
เอาไป
ยายาบอกบอกยาบอกนะ
เสืองามดี
บอกเสืองามบัดชีวายาเอาชีวิตเหยียบของอ้ายไป
เดี๋ยวด้วยอ่ะเดี๋ยว
เฮ้ยระเบาให้อ่ะ โยไปเสียตีนเหยียบ
สุขสิเหยียบไป ไปละ
เกือบไปจอยเอาไม่อยู่ให้เพิ่นให้เพิ่นลองลองเมืองรสชาตินะ ว่าเป็นจังไดหั่นนะสิอยากเหยียบต่อบ่
เออเออเออฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
เป็นจังไดบัดนี้
แล้วสิอยู่ได้ อยู่ได้ อยากอยู่ได้ช่วย
ห่านเสียพ่อนะฮะ
เที่ยวก่อน เที่ยวก่อนหาเที่ยวก่อนเอาเที่ยว ก่อนเที่ยวอ่ะ
พ่อนะแม่อีหล่ากับพ่อนะแม่ลูกอย่าจกตาเพื่อนไหน
แม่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 จกตาเพื่อนได้ลูก อืมแม่
เฮ้
อืมเฮ้ยลูกหล่ะเฮ้ย อืมใช้ลูกใช้ อืมอืม
น้ำเบิดแล้วบ่เบิดแล้ว
เบิดแล้ว ดินด้วยโอ้โหตู้กับเรื่อง
เอ้ยอยากกินน้ำมาลูกบ่ กินน้ำบ่
อืมเราไปกินอีกเบิ่งครับ
อยู่หันหน้าอยู่หันหน้าตกหันผู้ไปกินน้ำตู้ไปกินน้ำตู้เถอะ
หาลูกอ่ะ ตอกตอกเอาพี่พี่กินน้ำพี่เอาลูกอ่ะ เอา
กินกิน
บอกกินได้นางเลยมันถือได้นางเลย
อยากได้จอกดินชื่อ
อืม
เอา
อ่า
เอาลูกอยากได้กะ
อ่ะ เอาลูกอ่ะ ฮะ บัดไอ้
อยากดินดิชื่อ
บัดให้กินบอกกิน
ช่องมันใกล้ว่ารู้สิไปนั่นไง
สิไปสิไปใช้อีก
เจ้าอยากลงนะ
สิลงเหยียบขี้ดินนะบุ ฮะ มันอีหลำสิกัดตีนเลยนะอีหลำอยู่นอนตรังนะ
นี่นี่มาดินี่
พี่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 
นี่มาดินี่
พี่พี่พี่มึงผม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 ไปตู้ผม
เบิ่งเบิ่งกันดึกจอกใจเพื่อนแล้วอีแม่มึงนะ
พอเพลงได้สิ
อ้วแล้วนะฮะ เอ้
เอาเอากระไถเอากระไถหน่อยได้
ย
เอาป้า ป้า ป้า
อยากหาแนวจับเลย
มันมีจับไปถึงเทิงถึงบ่
อืม
อืม
อยู่เธอคือปีปีนั้นอีกแฟงอีกแล้ว
ปีนกับเพื่อนนี่แหละ
อืม
ขึ้นมาเถอะละเคียง
เก่งเก่งสิ วันน่ะ
ไก่นะลูกเชื่อ
เชื่อ
เชื่อ
เชื่อเหรอลูก
ใช้เป็ดเด้
ใช้เป็ดเลยลูกใช้เป็ดเลย
แม่กับกาบเด้
กาบกาบใช้กับกาบเลยลูกใช้กับกาบเลย
ใช้กับกาบเด้
กาบกาบ
ขนาดย่ออยากดุกอยากนั่นนะ
อืม
ฮะ
อืมนี่แหละเดินมากันยาง
ฮะ
เออ ตีนใหญ่ทำยางไล่แล้ว
บ่มีผ้าได้ลูก
โอ้ยพาได้ลูกล่ะ
มีแต่คำกับไม่ตู้
อืมมีแต่คำก็ไปตู้ได้นี่ กับตู้จอยได้นี่ เอิญได้ไหมถ้าเอิญพาน่ะโทษเด้อ พาพามาหนามานาเด้อใช่เอิญ มากินแตงเขาเด้อ กินแตงตู้เด้อเอิญใช่ไหม อืม
ผู้เป็ดอับอับเอ้ยพายำยำ
กันโง่กูจะออนแต่หมักแตงให้กูลายใช่ไหมได้ซื้อ
มันเห็นได้มันครบได้ลูกเอ้ย
แตงชุบละลายมันใหญ่วันก็ลายครับ
มันคืออีขาวเลย มันเป็นมาขาวเขาได้นี่
อืมมันเป็นมะขอดมันมันได้เป็นมะขอดจะได้
อืมมันครบเลย
อ่ะพ่อนอยู่พ่อนอยู่พ่อนอยู่ฮะ เนี่ยแล้วบาวลีติดตานะ พ่อนเนาะพ่อนอยู่
พอได้ละ อืม
นี่ แอบยิ้มเยอะดิ
อืมม่วนบ่ลูกบ่ จับม่วนบ่ลูกบ่เออ
เด้เด็ก
เออ
เชื่อลายไก่
นั่น รายไก่บ่ลูกบ่อืม อืม
เอาขนมเนี่ย นี่นี่
อ่ะกินนมไปลูกอ่ะ บอกกิน
เพิ่นบ่อยากดอกฉันเพิ่นอยากเพิ่นกินเองนะ
อืมบอกกินนะ ก็แล้วจอกนะมันกินคักจนปัด ก็จะจอกละล่าแหละ
นี่นี่
อืมจอกมันละล่าแล้ว ในตู้อุ้มจับไปกันมาปั๊บมันเห็น เห็นบ่อีลักคอยาวนะ
เห็นบ่ลูกเห็นบ่
เห็นบ่
หน่อย
พอมันคือชื่อมาอีกตัวหนึ่งนั่นบอกว่าไงบ่ ตัวนั้น
ปากปุ้ง
อืม
หวายมึงเนี่ยเพื่อนตีกันเนาะ
ติดเครื่องแล้วตี
ย่อนี่อยากอยากลุกอันนี้นะ
เอออยากลุกเลย
เฮานอนมิดอยู่เฮือนก็มีแต่ให้เฮานอนตั้งเข่าเดี๋ยวก็จับสิได้
อืม อืม
เออจับเนี่ยมันยังอยากง่ายไป
จับอยากลุกดิ เออมันอยากย่าง
เอ๊ะเอ๊ะเฮานอนเหยียดแข้ง
อืมอืม นั่นนั่น
มาหน้านี่บ่บ่ได้นอนก็ยอมนะอยากมา
แขวที่แท้ แขวที่แท้ชู เขียวต้นเขาแขวจุดเนาะแขวที่ใช่
เขียวที่เลี้ยวคนห่างมี
อืม
เขียวห่างเขียว
อืม
กินน้ำเบิดบ่
อืมแขวที่ได้ แขวประชองดิ่มกับที่ฉัน อืม
ไปไปดิ
ไปได้ลูกไปได้
จับมันจับยืนอยู่ห่ะแม่คืออยากยืนรุกเรียแฮะ
เบิ้งเบิ้งเบิ้งอ่ะยื้อดูหน่อยยื้อ
อายืนย่างไว้
เออ
อ่ะย่างลูกย่างอ่ะย่างย่างลูกอ่ะย่างจ้า
ย่างจ้าเด้ อย่างจ้าย่างจ้ามา
อ่ะย่างจ้ามา
ย่างแน่เนี่ยเพื่อนย่างนะนะ
อ่ะตั้งไข่อ่ะอ่ะตั้งไข่
ยันยันเห็นหมู่ยืนเนาะอยากยืนมาจัก
ตั้งบ่ได้บ่ให้กินจี้ ตั้งบ่ได้บ่ให้กินจี้ คอยเลยละก็คอยลงเลยละก็
เอ้ยอีหล่ะอยากยืนมาลูกบ่
ใหญ่เลยนะนางเนาะ อ่ะอ่ะอ่ะแม่ให้ตั้งไข่อ่ะ อ่ะตั้งบ่ได้บ่
อ่ะยืนยืน
อ่ะตั้งใครตั้งใครอ่ะ
ให้กินจี้อ่ะลูกอ่ะ
ตั้งใครอ่ะตั้งใคร
ตะหน่อยหน่อยอ่ะตะหน่อยหน่อยอ่ะ
อ่ะตั้งใคร
ตั้งไข่
ตั้งใคร
ตั้งบ่ได้บ่ให้กินจี้ <laughs> จับมือตู้ไปได้ยันลกเลย
อ่ะตั้งใคร
ใช่ป่ะใช่ใช่เจ้าย่านบ่ลูกบ่ เจ้าย่านบ่
อืมอืมคือจังไงเฮ้ยแม่ชัดแท้นี่
แม่บ่ลูกบ่
มา อ่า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 
ไปไอ้ตุกไอ้
หามาหามา
ตั้ม
มาหาแม่พี่วะ
ไปหาแม่ตัวไป
เอ๊ะอะไร
อืมแม่เอ้ยแม่แม่คัก
แม่แม่โอ้ย แม่
แม่คักดีเนาะติ
แม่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 
แม่คักดีเนาะ
อืม แม่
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 ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
แม่ จ้าก่อนจ้าก่อน
จ้าได้ไหม
จ้าแล้วไหม
จ้าได้ไหมล่ะ
จ้าแล้วไหม
เที่ยวเที่ยวต้นเขา
จ้าก่อน จ้า จับปลาลุง หมดหนามานาเด้อปลาลุงเอ้ยค่ะ
ตกเลยนะ อืมมาหน้าตู้เด้อติ แฮ่ว่าเสียต้นเขา
โอ้มึงไงมึงไงเพื่อนมึงไงเพื่อนย่างนะเพื่อนย่างจ้ะฮะ
เฮ้ เล็กน้อยกันยางจ้ะ
ย่างจ้ะ ย่างจ้ะฮะ
ยางจ้ะ
ฮะเพื่อนไล่มาเลย
อืม
จ้ะเออจ้ะมาดูบ่
เออ
จ้ะเออเออจ้ะ
อืมได้มาบ่
อืม
ได้มาลงบ่
อืม
ลง
ลงแม่บางน้อยค่ะลงแม่ค่ะ
ฮะ
ลื้อแท้ค่ะ มึงกินไข่กูบ่ค่ะ
อีละอีละอีละไปไล่ไป
อืม
อืม
อีละไปไล่ไป
ลงมึงกินไข่กูบ่ค่ะบอกกันไปตีหัวไป อืมเบิ่งไปตู้สิตีมันเบิ่งเบิ่งไปตู้สิตีมันลงเบิ่ง เบิ่งไปตู้สิตีมันเด้อ ลงไปน้อยลงแม่
น้อยน้อย
ลงน้อยเออค่ะ
ยังรถไหมอ่ะ
จริงด้วยเอ้ยช่วยแล้วปะ
สวย
นี่บ่ น่ะเมามามาบ่นะครูเมนนี้น่ะ
มาแล้ว แม่นเลย
ว่ามาชงเฮ็ดบ่
มึงไปหน้าบ่นะ อืม
อืม ไปส่งข่าวชาน
อืม
ห่านโอ้ยมันมีเฮ็ดได้หลาย
มึงเฮ็ดปวกป่ะนี่เชียวน่ะ
อืม
เชียวได้กินเฮ็ดปวกได้มานี่
เอ้ยมีหน้าเอาของดินมานี่ไว้แล้ว
เอ้าตรงนี้หลายแท้เลยไม่นานนี่
เอาไปดินไปไปดินไป
อืม
คุณ
ฮะ
ฮ่า
เชฟเบิ้ง
เฮ้ย
ฮ่าฮ่า นี่บ่วัดนะ นี่บ่นางบ่
อืม
นี่บ่หล่ะบ่
เห็ดเยอะ
เบิ้ง
เอามาอ่างนอก
ถามไม่ใกล้บดเดา
คิดมาเนี่ย
กูยังไม่ได้กดเป็นบ้าแล้วเออ
ฮะ
คือบ่ลังบ่ดีแท้บ่นี่
เออกัดไปแปลงไง
เออไปแปลงกันสิ
อืมสองมือนี่แหละ ป้านี่ไปก็ไม่ได้
อืม อ้าลูกหูมันคือแดงแท้นะมันเก่าบ่
เก่าเลย แม่ประดัดร้านนะแม่ทางนะ
คือบ่ปืดมันนี่ติ
เอาพืชได้อย่างเทอีกแล้ววะ
ค่าอะไรพุ่นอะรถค่าค่าอะไรพุ่นอะ
แต่เก้านะแห้งคนลุงไม่แห้งเฮ็ดเทได้ อยู่อะไรเลย
เวลาว่าจะนี้
ไม่ต้องไปเติมมันอยู่อ่ะเตี้ย
ไป พี่น้องอะเนาะ ป้าจ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงสำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเอาลูกก่อนเนาะ เข่ากับพี่น้องอะเนาะ เข่าให้ใกล้เที่ยงใกล้สิออกแล้วมั้งนี่ พี่น้องเอ้ย งามงาม โอเคเนาะพ่อพี่น้องเอาไปจ่อยก็ขอบบุญขอบคุณอะไรเด้อเขามารับชมเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสบายดี
อืม